สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายดาวก็จะมาพูดถึงเรื่อง Voorzetsel นะคะ คือคำบุพบทในภาษาดัตช์นะคะ นี่ก็จะเป็นประโยคตัวอย่างประมาณ 10 ประโยคนะคะ ให้รู้ว่าคำเหล่านี้ใช้ยังไงบ้างในประโยคนะคะ Ik ben benieuwd naar de cijfers. ฉันอยากจะรู้ว่าคะแนนเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าฉันคือ benieuwd naar อยากรู้อยากเห็นนะคะ Ik แปลว่าฉันนะคะ ben เป็นอยู่คือมาจากคำว่า zijn นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์ใช้คำว่า wij zijn, jullie zijn นะคะ De cijfers ก็คือตัวเลข แล้วคำว่า cijfers จะต้องมีคำนำหน้าว่า de นะคะ ไม่ใช่ het นะคะ ประโยคที่สองนะคะ Hij is verantwoordelijk voor de organisatie. Hij is verantwoordelijk voor de organisatie. เขาเป็นผู้รับผิดชอบสำหรับหน่วยงานนั้นนะคะ Hij แปลว่าเขา แล้วก็ is แปลว่าเป็นอยู่คือมาจาก zijn นะคะ Ik ben, jij bent, hij is, zij is, het is นะคะ รู้กันแล้ว Verantwoordelijk voor นะคะ รับผิดชอบกับสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ De organisatie, de organisatie หน่วยงานนั้นๆนะคะ ประโยคที่สามนะคะ Zij is verwachtte veel van het feest. Zij is verwachtte veel van het feest นะคะคำที่จะต้องใช้คู่กันก็คือ verwachten van นะคะ สังเกตนะคะ verwacht จะมีตัว t แล้วก็ te คือมันเป็นจะพูดคำว่า past ก็ได้นะคะ verwachten คือคาดหวังอยู่แล้วอะคาดหวังในจิตใต้สำนึกอะคาดหวังในอยู่แล้วก็คือ verwacht van นะคะ อันนี้ต้องใช้คู่กันนะคะ Zij คือหล่อนผู้หญิงคนนั้น แล้ว is ก็มาจากคำว่า zijn นะคะคือเป็นอยู่คือนะคะ Zij is En verwachten van คาดหวังจากนะคะ Veel แปลว่ามาก Het feest งานปาร์ตี้นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Ik moest hem herinneren aan de afspraak. Ik moest hem herinneren aan de afspraak. ฉันจะต้องเตือนความจำของเขาเรื่องการนัดหมายนะคะ Ik ก็คือฉันก็รู้แล้วนะคะ ส่วนคำว่า moest ก็เป็นฟอร์มอดีตของคำว่า moet นะคะ moeten จำเป็นต้องนะคะ จะต้อง อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วใช้คำว่า moest นะคะ แล้วก็ hem แปลว่าเขาผู้ชายคนนั้น หรือว่าสามีของฉัน หรือว่าลูกของลูกชายของฉันอะไรพวกนี้นะคะ Herinneren aan นะคะ คือย้ำเตือนถึงเรื่องนะคะ De afspraak การนัดหมายนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Ik kom maar niet toe aan eens een lekker luieren. Ik kom maar niet toe aan eens een lekker luieren. ประโยคนี้นะคะดูเหมือนจะขัดขัดอยู่ แต่เขากำหนดมาแบบนี้เราก็เติมเข้าไปคือคำว่า aan นะคะ มันจะอยู่คู่กับคำว่า aan toekomen นะคะ เรามาใส่ในประโยคที่มีประธานคำว่า ik ก็แยกเป็น ik kom maar niet toe aan นะคะ บางทีอาจจะไม่มี eens ก็ได้ หรือมีก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ฉันไม่มีเวลาว่างแม้แต่ที่จะนั่งอยู่เฉยๆเลยนะคือไม่มีเวลาว่างสักนิดหนึ่งเลย คือว่ายุ่งมากนะคะ ประโยคนี้ แล้วก็คำว่า
แล้วก็คำว่า toekomen aan นะคะ
naar ก็หมายถึง ที่จะถึงที่จะทำอันนั้นนะคะ
คือ ไม่มีเวลาว่างที่จะทำสิ่ง
ประโยคนี้ Ik ga
นั้นเลยอย่างนี้นะคะ
naar toe อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเอาไปบวกกับคำอื่นๆก็ได้นะคะ ก็ความหมายก็จะเปลี่ยนไปอีกนะคะ แล้วก็ eens ก็คือแค่หนึ่งครั้งสักครั้งหนึ่งนะคะ eens นะคะ แล้วก็ even คือสักครู่หนึ่ง แล้วก็ lekker luieren คือนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร lekker chill นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Nederland komt aan met een sterk elftal. Nederland komt aan met een sterk elftal. ในขณะนี้เนเธอร์แลนด์มีทีมฟุตบอลที่เก่งมากแล้วนะคะ เก่งพอจะได้ไปแข่งกับเขาได้แล้วนะคะ Aankomen คืออาจจะแปลว่ามาถึง แต่ในประโยคนี้ไม่ใช่ว่าจะหมายถึงว่ามาถึงแล้วนะคะ เป็นอยู่ใน niveau อยู่ในระดับแล้วนะคะ แล้วก็ een sterk elftal ก็คือทีมฟุตบอลที่เก่งนะคะ Komen aan นี้จะอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นคำที่คู่กัน แล้วถ้าไปใช้ในประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เราก็ใช้คำว่า komt aan นะคะ คือมีตัว t ตามคำว่า kom นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Hij wilde niet ingaan op mijn voorstel. Hij wilde niet ingaan op mijn voorstel. เขาไม่ยอมตกลงกับข้อเสนอของฉันนะคะ wilde ก็คือต้องการแต่เป็นประโยคที่ผ่านมาแล้วนะคะ สิ้นสุดลงแล้วก็คือใช้คำว่า wilde นะคะ แล้วก็ met แปลว่ากับ ingaan op นะคะ ตกลงด้วยนะคะ ต้องใช้คู่กันนะคะ ingaan op นะคะ แล้วก็ mijn voorstel ก็คือข้อเสนอของฉันนะคะ Ik ga maar af van wat de dokter zegt. Ik ga maar af van wat de dokter zegt. ฉันจะปฏิบัติตามคำที่คุณหมอบอกนะคะ Ik ga maar af van นะคะ ฉันจะปฏิบัติตามแล้วก็ wat de dokter zegt นะคะ ประโยคต่อไปนะคะ Ik ging helemaal op in het taalspelletje.
Ik ging helemaal op in het taalspelletje นะคะ ฉันตั้งใจเล่นเกมทายภาษาอย่างจริงจังเลยนะคะ Ging helemaal นะคะ คือทั้งหมดใส่ลงไปเลย 100% นะคะ Helemaal op in นะคะ het taalspelletje คือเกมที่เกี่ยวกับทายคำอะไรพวกนี้นะคะ Ging ก็มาจากคำว่า ga ik ga op อันนี้ทีนี้มันเป็นประโยคที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในอดีตเราก็ใช้คำว่า ging นะคะ ging op in นะคะ Hij zit helemaal in de knoop met zichzelf. Hij zit helemaal in de knoop met zichzelf. คือเขาแก้ปัญหายุ่งเหยิงที่ตัวเองสร้างขึ้นน่ะไม่ได้เลยนะคะ ยัง พยายามจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แต่ก็ยังอยู่ในปัญหานั้นอยู่ยังแก้ไม่ได้นะคะ ในสภาวะแบบนั้นนะคะ คือ zit in หรือว่า in zitten นี่ก็คืออยู่ในสภาวะอยู่ในช่วงนั้นนะคะ De knoop ก็คือ ผูกมัดนะคะ De knoop เป็นปมผูกมัดของเชือกนะคะ ทั่วไปแต่อันนี้ หมายถึงปมปัญหานะคะ Met zichzelf กับตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ helemaal ก็คือทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะคำ voorzetsel นะคะ คือคำว่า aan in op voor van อะไรพวกนี้นะคะ มันเอาไปบวกกับคำกริยาคำอื่น ก็จะมีความหมายแตกต่างไปอีกนะคะ ก็วันหลังยายดาวก็จะเอามา ให้ดูอีกเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ วิดีโอนี้นะคะ พอแค่นี้ 10 ประโยคนะคะ ไป ดูกันนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ